สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 15 ตุลาคม 2563 กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วนะคะ ช่องยายผึ้งแบ่งปันก็เป็นช่องที่นำเสนอทางด้านการเกษตร บ่ว่าจะเป็นเกษตรผสมผสานการเลี้ยงสัตว์ หรือว่าแม้แต่ข่าวการเกษตรยายผึ้งก็มีมาฝากเรื่อยๆเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิ่งราคางัว อยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง ตั้งอยู่บ้านดงสว่าง ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเด้อค่ะ ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมาเลาะเบิ่งงัวมาซื้อไปเลี้ยง หรือว่ามาเลาะเบิ่งราคา ก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ มื้อนี้งัวเพิ่นก็หลายอยู่ค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งราคางัวก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายผึ้งนำแน่เด้อค่ะ มาเบิ่งตัวแรกกันเลยเด้อค่ะ
มันทำให้ผู้มักเนาะ
ตัวแรกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
65,000ตีคู่นี่
65,000
ตีเป็นคู่เลย
ตีเป็นคู่บ่ขายแยกบ่ค่ะ
แยกกันตัวนี้มันแพงกว่าตัวนั้น
ถ้าขายแยกตัวนี้เท่าใดก็ค่ะ
32
32,000อายุเท่าใดตัวนี้
โอ้ยบ่ทันถึงปีหรอก
บ่ทันถึงปีเด้อค่ะ สูงประมาณ130ได้ ตัวที่สองนั่นล่ะค่ะ ถ้าขายแยกห้องเท่าใด เท่าใดนี่ขายแยก
34
34เว้าเพื่อต่ออายุเท่าใดนี่ค่ะ
เข้าปีนี่ละบ่ถึงปานใดดอก
ยังบ่ถึงปีปานใดเด้อค่ะ
ถึงดอก
สูงเท่าใดนี่ค่ะพ่อมากนี่
สูงบ่130
135เดี๋ยวเนาะ
130บวกแล้วค่ะตัวนี้
คอมันดีอยู่เนาะ
มีมาสองตัว
สองตัว
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
085
085
748
748
3099
3099พ่อใหญ่ถ้วยบ้านน้องกระโดนนะคะ ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่ตัวนั้น
ห้องเท่าใดค่ะตัวนี้
21ห้อง
21,000
20,000
อายุเท่าใดค่ะเนี่ย
ปีอะไรเนาะ
บ่ทันถึง
มันถึง
บ่ทันถึงปีเด้อค่ะ
บ่ทันฮอดปี
10 เดือนนี่ละ
สูงประมาณ125นี่แหละค่ะ มีมาจากโตค่ะมาเนี่ย
ตัวเดียว
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
โอ้ย061
061
841
841
1022
1022พอยังกะค่ะ
ก็แหละ
พอแล้วขอบคุณค่ะ ตัวแม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
35,000
35,000แม่สาวน้อย อายุเท่าใดเนี่ยค่ะ
อายุพี่หน่อยๆนี่ละ
ปีหน่อยๆ
ปีเดือนหนึ่งละปีเดือนหนึ่ง
ปีเดือนหนึ่ง
แมน
พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าสูง130เด้อค่ะ ตัวที่สองล่ะ
นี่ไงนั่น
ตัวใหญ่บุ้ง
ตัวใหญ่นั่นห้องเท่าใดนะคะ
เครื่องแดงแต่ว่าดากดำ
42,000 42,000
42,000เพิ่นเคยให้ลูกยังค่ะนี่
ย่างแม่สาว
แม่สาวจักปีค่ะ แม่สาวนี่
2 ปี
แม่สาว2 ปีผสมยังค่ะ
หน่อยว่าท่านผสมเลย
มันบ่ทันขึ้นติ
บ่
บ่ทันขึ้นเด้อค่ะ สูงประมาณ140บวกได้ค่ะตัวนี้ มาเบิ่งตัวที่สามของเพิ่นเลยเด้อค่ะ ตัวนี้ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
32,000แม่สาวห
32,000 แม่สาวน้อยคือกันจักปีนี่ค่ะ
น่อย2 ปีกว่าทับแล้วได้เมน
2 ปีกว่าทับแล้วผสมยังมาค่ะ
ทับแล้ว ผสมพอ
ผสมโตมา สูง 130 กว่าได้ค่ะ
ไส้วี่ไส้วี่ ผสมไส้วี่ บ่มันซีว่ายไส้วี่นี่ตัวนี้
ตัวใดอีกวะนี่
คนอีดำ
ห้องเท่าใดค่ะตัวนี้
24,500
24,500สูงประมาณ130ได้ค่ะจักปีค่ะตัวนี้
ปีกว่าๆนี่ละ
ปีกลัวๆเด้อค่ะ ทุกตัวนี่รับประกันบ่มีตำหนิ
หมอมีตำหนิ
ถ้าแม่นซื้อไปมีตำหนิส่งคืน
ส่งคืน
ขอเบอร์โทรไว้นำแน่ค่ะ
095
095
11
11
20
20
348
348พ่อยังก็ค่ะ
พ่อจะสันบ้านโนนกลาง
พ่อใหญ่ซันบ้านโนนกลาง ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะแม่นี่
47,500
47,500เพิ่นเคยให้ลูกมาจากตัวแล้วค่ะนี่
ให้ลูกตัวหนึ่งแล้วล่ะ
ให้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วเด้อค่ะ แยกลูกไปแล้ว ตอนนี้ผสมไหมหรอบ่ค่ะ
ยัง
น้ำมันผสมเด้อค่ะ สูงแห้งค่ะตัวนี้ สูงประมาณ150บวกเลยเด้อค่ะ สูงอีหลีค่ะตัวนี้
ซ้ำตัว
มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่
รับประกันบ่มีตำหนิ
คุณกับคู่นั่นก็แม่นคู่แดงๆบ่แม่นแต่ตัว
ตัวนี้แม่นบ่ค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าไดคะเนี่ย85,000แม่เคยให้ลูกมาจักตัวแล้วค่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะคะลูกตัวแรกลูกงามงามค่ะ ลูกเพิ่นเป็น ตัวแม่เด้อค่ะอู้ลูกแดงดีขนาด ลูกมันอายุเท่าใดนี่ค่ะ ลูกมันอายุเท่าใด3 เดือนกว่าแม่บ่ทันผสมใหม่บ่ค่ะ แม่สูงประมาณ140ได้ค่ะ
งัวเจ็ดโตนี่
ขายแยกบ่ค่ะนี่
บ่กล้าแย่งมันยังน้อย
บ่แยกเด้อค่ะโคมนี่ห้องเท่าใดก็ค่ะแม่ลูก
ห้อง49,500
49,500แม่เคยให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะ
สามตัว
3 โตแล้วเด้อค่ะ
ตัวสี่ค่าทอง
เพิ่นท้องจักเดือนแล้วค่ะนี่
5 เดือนแล้วเลย
ท้องได้5 เดือนแล้วเด้อค่ะลูกเพิ่
จนลูกมันทำปึงปึงทั้งขาง
นอายุเท่าใดนะคะ
ลูกนี้
ปีกว่า
พอท่านถึงปีครับ
ตัวแม่บ่
ใช่ไหม
ลูกบ่ทันถึงปีเด้อค่ะตัวแม่ สูงประมาณ135บวกได้ค่ะ
แม่มันท้องอะเด้
ขายแยกบ่ค่ะนี่
แยกค่ะแยก
ขายแยกขายแม่เท่าใดแยก
แม่มันจะเอา32 ลูกมันจะเอา
ลูกล่ะค่ะ
17,500ตัวเป็น 495
ลูกจะเอา 17,500ราคานี่ต่อรองได้บ่คะ
ค่ะค่ะต่อได้
ต่อได้เด้อค่ะ ตัวผู้เด้อค่ะตัวนี้ สูงประมาณ135ได้ค่ะ ห้องเท่าใดค่ะตัวนั้น
37 35
37,000
แม่ท้องยังมานำอยู่ตัวนี้
จักปีนี่ค่ะตัวนี้
ตัวนี้มันถึง3 ปีหรอก
พอท่านถึง3 ปีเด้อค่ะ2 ปีกว่าๆค่ะเพิ่นว่าแดงดีขนาด35,000อายุเท่าใดค่ะตัวนี้
ตัวนี้2 ปี
2 ปีเด้อค่ะ
บ้านจะสม
มาท่านได้ผสม ถ้าแม่นไผสนใจก็โทรมาหาเพิ่นได้เด้อค่ะ ในห้อยยุ่มทุงศรีอุดม เบอร์โทรก็ขึ้นไว้ให้แล้วเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะตอนนี้ ห้องเท่าใด19,000จักปี มันเคยให้ลูกมายัง เคยให้ลูกมา2 ตัวแล้ว ตอนนี้ท้องไหมบ่ค่ะ ยังบ่ทันได้ผสมเลยค่ะสูงประมาณ100เกือบ130นี่แหละค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำนะค่ะ
465
08465
88
88
967
967พ่อหยังก็ค่ะเนี่ย
พญายทอง
พ่อใหญ่ทองมาแต่ไสค่ะ
ทุ่งศรีอุดม
ทุ่งศรีอุดมขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
38
38,000จักปีนี่ค่ะ
งวดทองครับ2 ปีกว่าแล้ว
งวด2 ปีกว่าท้องแรกผสมยังมากค่ะเนี่ย
แม่น สมเอ
SK หยัง
เคแดง
มีใบมีหลอดบ่คะ
มีครับมีใบครับ
มีใบมีหลอดเด้อค่ะ เครื่องดำกกหางใหญ่หางกระยาวเด้อค่ะ
หนีหนึ่งอีก
สูงประมาณ130บวกได้ค่ะ มาเบิ่งตัวที่สองคนเลยเด้อค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
37,500
37,500จักปีนี่ค่ะ
โอ้ยสองลูกเลยครับ
เคยให้ลูกมาแล้วสองตัว
แม่น
ตอนนี้เพิ่นท้องไหมบ่ค่ะ
ท้องไหม
ตอนนี้ท้องไหมเด้อค่ะท้องได้จักเดือนแล้วค่ะเนี่ย
เดี๋ยว3 เดือน
ท้องได้3 เดือนแล้วเด้อค่ะ ผสมยังมา
ลืมถามเขาเจ้า สมโตไว้จาก
ผสมโตมาเด้อค่ะ สูงประมาณ135ได้ค่ะ ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
088
088
อีหยังอีกเนาะบัด934
934
5064
5064นะหอยตอนนะคะขอบคุณค่ะ
สี่ตัวขายตัวหนึ่ง
ห้องเท่าใดคะแม่เนี่ย
อันนี้ห้อง42 42,000
ห้อง 42เด้อค่ะ เพิ่นเคยให้ลูกมาแล้วยังคะเนี่ย
บ่งัวสาว
งัวสาวจักปีค่ะงัวสาว
ปีกว่าครับ
ปีกลัวเด้อค่ะ สูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
สูง140
สูง140เด้อค่ะ ของเจ้าบ่ตอนนั้น
ตัวนี้ขายให้เพิ่นเลย ดี เตรียมซื้อ เลี้ยงงัวกระโดดมา
ตัวที่สองเหรอคะ
ตัวเล่ บักเถิก
เล่นั่นห้องเท่าใดคะนะ
ตัวนี้ห้อง20,500
21,500ตัวผู้เด้อค่ะ
ตัวผู้
จักปีนี่ค่ะตัวผู้นี่
ตัวนี้บ่ปีกว่าครับ
ปีกว่าๆเด้อค่ะ แต่ละตัวนี่บ่มีตำหนิแม่นบ่ค่ะ
บ่ครับ
รับประกันบ่มีตำหนิเด้อค่ะ อุ้ย
นี่บ่
ระวังเด้อ ตัวนั้นห้องเท่าใดนะคะ
20,500คือกัน
21,500คือกันเพิ่นเคยให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะนะ
ตัวนี้สองสามตัว
สองสามโตแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้ท้องไหมยังค่ะ
บ่ครับบ่ได้
บ่ทันท้องเด้อค่ะ ตอนนี้สูงประมาณ130ได้ค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
082
082
376
376
2862
2862
ปปันน้องสโน
พ่อปานมันน้องสโนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ มีงัวเขามาอีกแล้วเด้อค่ะ มีงัวเขามาเรื่อยๆมื้อนี้งัวหลายอยู่ค่ะ พยายตอนเพิ่นเก็บอันค่าเอางัวเข้ามานี่ค่าละ20หรือตัวละ20อ๋อตัวละ20 บาทเด้อค่ะเพิ่นจะเก็บค่าเอางัวเข้ามาตัวละ20 บาท อันนี้ในหอยงัวสิ่งถามมาจอบซื้องัวอย่างเดียวเลย
เอา
<laughs> เต้าผูในห้องเท่าไหร่นี่ค่ะ เท่าไหร่นะ25,000จักปีเนี่ยค่ะ
ปีกว่าๆนี่ล่ะ
ปีกว่าๆนะคะตัวที่สองนี่แหละค่ะ
เท่ากัน หาก็50,000คูณ
25,000คือกันเด้อค่ะคู่นี้ห้อง50,000นะคะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่ครับผม
บ่มีตำหนิเด้อค่ะต่อรองได้สูงประมาณตัวละ
หลาย
115บวกเนี่ยนะคะ
มันจ่อต้อยนี่มันมามันฉีดได้
คุณภาพครับแก้ว
คุณภาพครับแก้วขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
เบอร์โทรบอกคนที่ละฟ้า
เบอร์โทรมันอยู่ในเครื่องนี่แหล้วมันเฮ็ดบ่เป็น 8 083
083
226
226
9204
9204พอหยังเนี่ยค่ะ
พอปันมารุ่น
พอปันมารุ่นมาแต่บ้านใดเนี่ยค่ะ
สุขแสง
บ้านสุขแสงนะคะขอบคุณค่ะ
ใครเอาพ่อใหญ่ให้จักบาทเนี่ยละส่งไปไกลๆเนี่ย
ในจังหวัด
ส่งไปขาย
นี่
ส่งไปยายสวน
ส่งไปทะเล
ไม่ห่อยทั้งนั้นเด้อค่ะนี่ทั้งซื้อทั้งขายอยู่น้ำแก่งนี่เลยนี่
เป็นตั้งหยังไป
เป็นแก่งมันเป็นแก่งแก่งผู้เฒ่า
คนเงินได้หลาย
โอ้ของงามอยู่น้ำซุปหมูนี่ล่ะ
ของงามอยู่น้ำ
แสนขึ้น
ของงามอยู่น้ำผู้เฒ่าที่ยืนอยู่นี่เด้อค่ะ
เคยมีดอกเบอร์โทรพ่อใหญ่แดงพ่อใหญ่สุวรรณ
คือบ่เอางัวมาขายค่ะมื้อนี้
มันบ่มีคนมีเงินบันไดซื้องัวสูงบ่ได้ก็เลยบ่เอามา
โว้ย ปลาสุวรรณใช้งัวเจ้า
บ่ได้เอามา
ปลาสุวรรณก็บ่ได้เอามาเด้อค่ะตัวนี้แม่สาวเด้อค่ะห้องเท่าใดนี่ค่ะ แม่ม่านท้องได้จักเดือน4 เดือน ผสมโตห้องเท่าใด
52ครับ
52,000สูงประมาณ130บวกได้ค่ะ กกหางใหญ่หางกระยาวดีด้วยค่ะเครื่องดำ มีไม้จักโตนี่ค่ะ ตัวเดียวด้วยค่ะ เบื้องหน้าเพิ่นนะคะหนางาม แข้งขาดีด้วยค่ะ ห้องเท่าไดก็ค่ะ
52ครับ
52ราคานี่ต่อรองได้หลายบ่ค่ะนี่
กะ นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อยเด้อค่ะมีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บอครับประกันตำหนิ
รับประกันบ่มีตำหนิเด้อค่ะถ้าซื้อไปมีตำหนิเอามาคืนได้เลย
คือได้เลยครับ
คืนได้เลยเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
089
089
509
509
5562
5562พอหยังเนี่ยค่ะ
วิทย์ครับ
ลิก
วิทย์
ลีดมาได้ใส่ค่ะเนี่ย
ไอ้หนองแว้งครับ
น้องแว้งขอบคุณค่ะ มาเบิ่งของป๋าหวานเลยค่ะห้องเท่าไดค่ะตัวนี้
38,500
38,500อายุเท่าไดค่ะตัวนี้
อายุปีกว่าปีครึ่ง
ปีกว่าเด้อค่ะสูงเท่าไดเนี่ยค่ะ
130กว่าอยู่ดอก130
130บวกได้เด้อค่ะ ที่มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มี
รับประกันบ่มีตำหนิเด้อค่ะ
ตำนี้ก็คือมันจอยซื่อนี่ล่ะ
มันจอยต้องไปเลี้ยงให้มันอ้วน แม่นี่ราคาห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
แม่นี่40,000
40,000ถ้วน
แม่น
เคยให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
บ่ได้ลูกเด้ว่ากำลังสิถึง2 ปีนี่ล่ะ
งัวกำลังสิถึง2 ปีผสมยังค่ะ
ยัง
มันบ่ทันขึ้นเลยบ่ค่ะ
ขึ้นละเทื่อนึงเจ้าของมันบ่สม
ขึ้นแล้วเท่านึงแต่เพิ่นม้อนสมเด้อค่ะสูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
140ตัวนี้
140เด้อค่ะ
บามัน
กกหางใหญ่หางกระยาวเลยค่ะเครื่องดำ มีมา2 ตัวนี่บ่ค่ะ
แม่น
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
091
091
740
740
0743
0743ปาวาดเด้อค่ะขอบคุณค่ะห้องเท่าใดค่ะตัวนี้
39,000
39,000จักปีนี่ค่ะแม่สาวนี่
2 ปีแล้ว
2 ปีบ่ทันได้ผสมบ่ค่ะ
บ่ครับ
บ่ทันผสมเด้อค่ะ สูงประมาณ130บวกได้ค่ะ มีมาตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
ครับผม
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
063
063
093
093
2646
2646พ่อหยังเนี่ยค่ะ
พ่อหยัง พยรอนครับ
ซื้อ พ่อใหญ่รอนมาได้ไสค่ะเนี่ย
ครับ มาตันคุณครับ
น้ำคุณขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะตัวเดียวนี่
27,000คุยกันได้ครับ
27,000สูงเท่าไดค่ะตัวนี้
สูงประมาณ120เศษๆนี่แหละ
สูงประมาณ120นิดๆเด้อค่ะจักปีนี่ค่ะ
ว่าปีกว่าครับ
หัวปีกว่าเด้อค่ะ27,000มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มีครับ
รับประกันบ่มีตำหนิเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
099
099
327
327
9544
9544ในหอยซักเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะแม่นี่
75,000ครับ
75,000เพิ่นเคยให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะ
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียว ตอนนี้เพิ่นท้องอยู่บ่ค่ะ
แม่น
ท้องจักเดือนนี่ค่ะ
ท้อง4 เดือนกว่า
ท้อง4 เดือนผสมยังมากค่ะ
โอ้ยบ่ฮู้จักชื่อมันอ่านมันที่นั่น
อ๋อถ้าผสมแบบเขาสิบ่มีชื่อแม่นบ่
แม่นมีแหล้วเนาะชื่อแต่ว่ามันหั่นบ่เห็น
เพิ่นบอกแค่ว่าเป็นพันธุ์บราซิล
บ่เห็นรูปมัน เว้นรูปตัวเถิกส่วนล่ะ
อ๋องัวตัวนี้เป็นพันธุ์บราซิลที่ทายอยู่นี่ ลูกตัวแรกหมายถึงที่อยู่ในท้องนี่บ่
บ่
ตัวที่ในท้องเป็นตัวที่สอง
ตัวที่สองครับ
ท้องได้4 เดือนแล้วเด้อค่ะ
แม่น4 เดือนกว่า
สูงประมาณ155บวกค่ะ สูงแห้งตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งหางเพิ่นกันค่ะ สูงใหญ่ หนังหนาแข้งขาดี ขนาดพ่อใหญ่แดงยังสนใจเลยยืนจ้องเลย
มีตัวเดียวนี่แหล้วหัวในคอกในฟาร์ม
กกหางใหญ่หางยาวค่ะ เครื่องดำ งามอีหลีค่ะตัวนี้ ห้องเท่าไดก็ค่ะ
75ครับ
75,000มีมาจากตัวนี่ค่ะ
นี่มา3ตัวนั่นล่ะ
ตัวที่สองห้องเท่าใดนี่ค่ะ
ตัวนี้แม่ลูกครับออกไปหาครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกเด้อค่ะ ห้อง85
ลูกได้แม่ได้4 เดือนละ
แม่เคยให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
ตัวที่สามไม่ท้อง
ตัวที่สามในท้องเด้อค่ะ แม่สูงประมาณ140บวกได้ค่ะ ลูกพันอายุเท่าใดนะคะ
ปล่อยลูกมันได้8
8 เดือน ลูกได้8 เดือนนะคะ ลูกเป็นตัวแม่ เบิ่งลูกเพิ่นชัดๆเด้อค่ะ ลูกเพิ่นงามงามค่ะ ตัวแม่
เป็นตาเอาม่วน
แยกขายบ่ค่ะนี่แม่ลูก
แยกอยู่ครับ
แยกแม่เท่าใดค่ะ
แม่หาครับ
แม่หาลูกละค่ะ
ลูก3 4
ลูก3-4นะคะ ลูกเพิ่นงามแฮง ลูกแดงงามขนาดค่ะ ลูกสูงเกือบซ้ำแม่แล้วเด้อค่ะ รับประกันบ่มีตำหนิทั้งสามตัวบ่ค่ะ
แม่นครับรับประกันเบิด
รับประกันทั้งสามตัวเด้อค่ะบ่มีตำหนิถ้ามีตำหนิขนมาคืนโลด
ส่งมาคืนเลยส่ง
ส่งมาคืนเลยนะคะขอเบอร์โทรไปนำนะคะ
065ครับ
065
279
279
391
6391พ่อหยังเลยค่ะ
พ่อเบนครับ
พ่อเบนมาแต่ไสค่ะ
จะ สวนฝ่ายครับ
สวนฝ้าย
สวนฝ่ายสมสะอาดอำเภอเดช
สมสะอาดอำเภอเดชด้วยค่ะ หัวผลงามแฮะค่ะ น่าจะงามที่สุดในตลาดแล้วค่ะในสามตัวนี้ ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดค่ะแม่เนี่ย
35,000 บาท ท้อง5 เดือน
35,000 บาท
แมน
ท้องได้จักเดือนแล้วค่ะ
5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนผสมยังมากค่ะเนี่ย
ผสมโตครับ
ผสมโตมาเด้อค่ะ แม่นี่เป็นแม่สาวทองแรก
แมนครับ
แม่สาวทองแรกเด้อค่ะ สูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
30 บวกอยู่หรอครับ
สูงประมาณ130บวกเด้อค่ะเพราะนะ เครื่องแดง มีมาจากโตหน่อยค่ะ
เนี่ยตัวเดียวนี่แหละครับ
ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
082
082
3686
3686
266
266พอหยังหน่อยค่ะ
พ่อดมถุมศรีครับ
พอดมถูกสีอุดมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเพิง ขอบคุณค่ะ